ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ 1593 เขาตูซานอยู่ที่เมืองโรตูยังเรียกว่าเมืองผี ประชาชนในแถบเมืองโรตูจะเข้าไปในเขาตูซานน้อยมากในทุกปีจะมีคนที่อยากร่ำรวยแล้วเข้าไปค้นหาสิ่งของล้ำค่าแต่สุดท้ายคนที่กลับออกมาไม่กี่คน ต่อให้ออกมาก็จะมีอาการบ้าๆบอๆดังนั้นคนของราชสำนักจะเข้าไปในเขาตูซานทำให้เป็นที่สนใจของพวกชาวบ้านและมีคนตั้งใจมาพูดบอกถึงจนว่าเขาตูซานอันตรายอย่างมากมีมารปีศาจและสัตว์ประหลาดไม่ต้องไปจะดีที่สุด ทั้งหยางบอกกับทุกคนว่าเขาตูซานไม่ใช่มีมารปีศาจและสัตว์ประหลาดแต่ในทางกลับกันเขาตูซานเป็นสถานที่อยู่ของเทพเทวดาคนที่เข้าไปต้องการที่จะเด็ดหญ้าทิพย์จิตใจคิดไม่ซื่อทำให้เทพเทวดาโกรธจึงออกมาไม่ได้ ตราบใดที่มีจิตใจบริสุทธิ์เข้าไปด้วยจิตใจที่นอบน้อมเคารพนับถือก็จะสามารถออกมาได้อย่างปลอดภัย ทั้งหยางพูดว่านี่เป็นคำพูดของราชครูและตั้งใจที่จะส่งเข้ามาเพื่อพิสูจน์ ตอนที่ทังหยางพูดออกมาเช่นนี้ที่จริงในใจละอายอย่างมากเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มากันเยอะๆฝ่าบาทยังส่งจดหมายไปยังประเทศเพื่อนบ้านเพื่อเชื้อเชิญให้มาท่องเที่ยว เป็นผู้เริ่มต้นในการแต่งเรื่องขึ้นมา แต่เขาก็เห็นด้วยกับการเปิดความจริงของเขาตูซานเปิดให้กับทุกคนในโลกเพราะวิวทิวทัศน์ของเขาตูซานเป็นสถานที่สวยงดงามไม่ซ้ำใครของเป่ยถัง คำพูดเช่นนี้ของทังหยางมีทั้งคนที่เชื่อคนที่เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างแต่คนที่เชื่อมีจำนวนน้อย ทุกคนต่างรอดูสถานการณ์ก่อน ก่อนจะเข้าไปทังหยางถามแม่นางเจ็ดว่าเจ้ายอมที่จะเข้าไปพร้อมกับข้าจริงหรือ ตอนที่แม่นางเจ็ดอายุยังน้อยเคยเข้าไปหนึ่งครั้งแต่ไม่ได้เดินเข้าไปไกลถูกดึงดูดด้วยดอกเปลวไฟแห่งนรกที่มีอยู่เต็มภูเขาโชคดีที่หลังจากสะดุดล้มในดอกเปลวไฟแห่งนรกค่อยได้สติขึ้นมาจึงรีบออกมาทันที แต่เมื่อออกมาแล้วดอกไม้สีแดงเพลิงนั่นยังตราตรึงอยู่ในใจเสมอมาเหมือนอย่างกับถูกครอบงำตอนนี้ก่อนที่จะมาถึงเขาตูซานความฝันในตอนนั้นก็ถูกรื้อฟื้นขึ้นมาอีกโหยหาปรารถนาจนยังจะคิดถึงอันตรายตรงไหน กระทั่งนางลืมความตั้งมั่นของตนเองที่ยึดถือมาตลอดอายุขนาดไหนทำอะไรล้วนกำจัดทิ้งไปโอกาสมาแล้วไม่ว่างนางจะยังเยาว์วัยเพียงพอหรือไม่ก็ควรที่จะไปเสี่ยงอันตรายเพื่อฝันของตนเอง ดังนั้นเมื่อทังหยางถามนางนางซ่อนกริชไว้ในกระเป๋าแขนเสื้อ พร้อมพูดขึ้นว่าในเมื่อข้ามาแล้ว ก็จะต้องเข้าไปอย่างแน่นอน เจ้าเชื่อใจข้าจริงๆหรือไม่กลัวว่าข้าจะพาเจ้าออกมาไม่ได้หรือทั้งหยางค่อนข้างตื่นเต้น แม่นางเจ็ดกวาดสายตามองดูเขาแวบหนึ่งพร้อมพูดขึ้นว่าไม่เกี่ยวกับความเชื่อใจครั้งนี้ต่อให้ตายอยู่ข้างในข้าก็ยอม แต่ในเรื่องการทำงานนางเชื่อใจทั้งอย่างเรื่องที่เขาจะทำจะต้องมีการเตรียมความพร้อมไว้แล้วมีความเชื่อมั่นน้อยกว่า8ส่วนเขาจะไม่ลงมือทำส่วนความไม่แน่ใจในอีก2ส่วนนั้นนางยอมที่จะเสี่ยงอันตรายสักครั้ง ทังหยางยิ้มพร้อมพูดขึ้นว่าได้งั้นไปกันเถอะ ทังหยางแบกกระเป๋าไว้ข้างหลังหนึ่งใบมีพวกมันโถกับเนื้อตากแห้งไม่ได้เอาน้ำไปด้วยเพราะหลังจากเข้าไปในเขาแล้วก็มีน้ำต้นเก้าหวนสีดำบนภูเขาผสมกับไฟนาสีดีงก่อให้เกิดพิษรบกวนความคิดของคนทำให้ตกอยู่ในอาการประสาทหลอน แต่พิษแบบนี้ถอนพิษง่ายมากเด็ดขน้ำดอกในดอกเปลวไฟแห่งนรกทาได้ทุกที่ในร่างกายก็สามารถถอนพิษได้ ใครจะไปคิดว่าสิ่งที่ทำให้คนกลัวกลับเป็นยาถอนพิษ ดอกเปลวไฟแห่งนรกอันกว้างใหญ่นี้สวยงดงามแปลกประหลาดทำให้คนเห็นแล้วก็หลงไหล แต่สิ่งที่น่าหลงไหลก็ทำให้น่ากลัวได้เช่นกันแถมมีคนเคยบอกว่าดอกเปลวไฟแห่งนรกมีพิษร้ายแรงดังนั้นคนที่เข้าไปล้วนหลีกเลี่ยงตรงนั้นไม่มีทางคิดที่จะเด็ดดอกแล้วเอามาทามือ ตรงปากทางมีแห่งหนึ่งดอกเปลวไฟแห่งนรกบานสวยมากดอกเปลวไฟแห่งนรกที่นี่ไม่อยู่ใกล้ต้นเก้าหวนจึงไม่มีพิษนี่คือของขวัญแห่งโลกที่มอบให้มนุษย์สามารถเด็ดดอกเปลวไฟแห่งนรกตรงหน้าทางมาทาแล้วค่อยเข้าไปตลอดระหว่างทางก็จะไม่หลงกลภาพหลอน มองเห็นดอกเปลวไฟแห่งนรกตรงปากทางแม่นางเจ็ดราวกับต้องเวทมนต์ดอกไม้ในฝันจู่ๆก็ปรากฏตรงหน้ารู้สึกเหมือนดั่งฝัน ทั้งอย่างยื่นมือไปเด็ดนางรีบร้องตะโกนพูดว่าเจ้าทำอะไรหยุดเดี๋ยวนี้นะ แล้วนางคอยคิดขึ้นมาได้ ตอนนั้นนางสะดุดล้มกระเด็นไปบนดอกเปลวไฟแห่งนรกสัมผัสโดดน้ำเกสรถึงได้สติกลับมาแต่ตอนนั้นกลับคิดว่าตัวเองมีความอดทนเพียงพอ ทั้งหยางบอกอย่างไม่ปิดบังว่าอ๋องชินเฟิงอันบอกว่าตอนนั้นพวกเขามาตามหาศพของแม่ทัพฟางในเขาตูซานพวกเขาเข้าออกในเขาอย่างอิสระ ก็เพราะรู้ความลับนี้ตอนนี้เจ้าทาน้ำดอกเสกเสนดอกเปลวไฟแห่งนรกแล้วงั้นตลอดทางก็ไม่ต้องกลัวภาพหลอนแล้ว สามารถชมทิวทัศน์ของเขาตูซานแห่งนี้ได้อย่างชัดเจน ทั้งหยางมองดูนางพร้อมพูดขึ้นว่าใช่บางสิ่งที่ดูแก้ไขยากถนนยากที่จะเดินยากที่จะตัดสินใจที่จริงล้วนสามารถเปลี่ยนให้เป็นเรื่องง่ายเพียงแค่ไม่ต้องคิดให้ซับซ้อน ทั้งหยางยกมือประสานพร้อมพูดขึ้นว่าไม่มีแค่พูดถามความรู้สึกไม่ได้มีความหมายแฝงแน่นอน รอข้าด้วยทั้งหยางวิ่งตามไปยิ้มสดใสยิ่งกว่าพระอาทิตย์เดินไปใกล้แม่นางเจ็ดแล้วจ้องมองดูนางพร้อมพูดขึ้นว่าเมื่อกี้เจ้ายิ้มสวยงดงามมากสวยงดงามยิ่งกว่าดอกไม้ ทั้งหยางพูดขึ้นด้วยเสียงต่ำแต่ก็ดังเพียงพอให้นางได้ยินว่าทัศนียภาพทั่วทั้งภูเขาสู้เจ้าได้เสียที่ไหน แม่นางเจ็ดหัวเราะหากมีประสบการณ์ในด้านความรักสักนิดก็คงไม่พูดประโยคที่มีแต่วัยรุ่นอายุ10 กว่าเท่านั้นที่ชอบฟังแบบนี้ แสดงว่าในหลายปีมานี้ประสบการณ์ในด้านความรักของทั้งหยางนั้นว่างเปล่า บนเขาตูซานลักษณะภูเขาแปลกประหลาดพืชพันธุ์ดอกไม้แปลกประหลาดมีสิ่งล้ำค่าแปลกประหลาดมากมายลำธารเล็กๆอบล้อมทั่วทั้งเขาตูซานเหมือนดั่งเข็มขัดหยกแสงแดดส่องผ่านใบไม้ที่หนาทึบดุจทองคำที่หักแล้ว ภูเขาก็เต็มไปด้วยสีม่วงและสีแดง ใบของต้นเก้าหวนสีดำแปลกประหลาดอย่างมากและชอบบานอยู่ใกล้ด้านข้างสีแดงเพลิงของดอกเปลวไฟแห่งนรกแดงดำกระทบกันทำให้คนมึนเมาและเวียนหัวเหมือนดั่งจับจ้องมองดูวังน้ำวน ไม่มีภาพหลอนแต่เพิ่มเติมคือความมึนเมานี่คือผลกระทบทางสายตาที่เกิดจากความงาม ราวกับว่าอดีตได้ฉายแสงต่อหน้าต่อตาภาพแต่ละภาพสิ่งที่มีความสุขกับสิ่งที่ไม่มีความสุขราวกับกลุ่มเมฆที่ล้วนผ่านพ้นไปแล้ว ที่ผ่านมาแม่นางเจ็ดไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นคนดื้อรั้นกลับคิดเห็นว่าตนเองปล่อยวางได้เยอะแล้ว แต่ตอนนี้มองดูความงามของภูเขาสมองว่างเปล่าลงมองเห็นข้อบกพร่องของตัวเองอย่างชัดเจน นางยังคงขุ่นเคืองทั้งอย่างแต่ยังคงหลอกตัวเองว่าลืมอดีตไปหมดแล้วปล่อยวางแล้วดังนั้นจะเป็นที่รักหรือที่ชังก็ไม่ใส่ใจ ช่างมันปะไรได้ยังไง นางยังคงเกลียดกับความไร้เยื่อใยของเขาในตอนนั้น เหตุใดความภักดีความที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกของเขากลับทำให้นางต้องมาทนทุกข์ทรมาน เหตุผลบ้าอะไรชาตินี้หากไม่อธิบายให้นางฟังนางก็จะเกลียดเขาไปตลอดชีวิตเป็นอย่างไร ใครบอกว่าคนเราเมื่อถึงวัยกลางคนแล้วควรที่จะปล่อยวาง ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ 1594 เขาตูซานนี้เป็นเหมือนดั่งกระจกส่องสะท้อนใจคนความคิดที่แท้จริงในหัวใจไม่อาจปิดซ่อนได้ แม่นางเจ็ดหยุดลงมองดูทางหยางพร้อมพูดขึ้นว่าเจ้าเคยทรยศข้าจำได้ไหม ที่ผ่านมาทางหยางอยากที่จะคุยเรื่องนี้กับนางมาตลอด แต่นางก็บอกปัดออกด้วยท่าทีสบายอกสบายใจไม่อยากพูดถึงอดีตตอนนี้จู่ๆก็ได้ยินนางพูดขึ้นมา ก็อดไม่ได้ที่จะอึ้งพร้อมพูดขึ้นว่าเรื่องนี้ข้าจำได้แน่นอน แม่นางเจ็ดพูดขึ้นว่าในเมื่อจำได้งั้นเขาตูซานนี้ต้องเอามาให้ข้าให้ได้หลังจากที่ข้าบุกเบิกแล้ว ภายใน15ปีกำไรทั้งหมดเป็นของข้าหลังจาก15ปีข้ากับเจ้าหญิงต้องได้คนละครึ่งข้าไม่เอาแค่3ส่วน ทั้งอย่างพูดขึ้นว่าแต่ข้าบอกฝ่าบาทแล้วว่าแบ่ง3กับ7ส่วน นั่นเป็นเรื่องของเจ้า เจ้าติดตามฝ่าบาทมาตั้งนานขนาดนี้เขาน่าจะคิดถึงความดีของเจ้าบ้างให้โอกาสเจ้าได้พูดขึ้นอยู่แค่ว่าเจ้าเต็มใจจะพิจารณาถึงผลประโยชน์ของใครมากกว่ากัน แม่นางเจ็ดพูดขึ้น ทั้งหยางถอนหายใจพร้อมพูดขึ้นว่าแม่นางเจ็ด3ส่วนเป็นผลกำไรที่ไม่เลวแล้วราชสำนักจะช่วยเจ้าเชื้อชวนคนมาเที่ยว อีกอย่างการลงทุนในช่วงแรก ก็ไม่ต้องใช้เงินเยอะเพียงแค่ซ่อมถนนไม่กี่สาย เจ้ายังสามารถเปิดร้านค้าขายให้บริการนักท่องเที่ยวนี่ก็ถือเป็นรายได้ที่ไม่น้อยเลย5ส่วน5นี่เป็นขีดจำกัดของข้าข้าเป็นนักธุรกิจ ผลประโยชน์ของนักธุรกิจเจ้าน่าจะรู้ ทั้งอย่างคิดไปคิดมาแล้วก็พูดขึ้นว่างั้นข้ากลับไปพยายามคุยกับฝ่าบาทดูเพียงแต่ข้าก็ไม่รับประกันว่าจะสามารถขอให้เจ้าได้ไหม ขอไม่ได้ก็ช่างเถอะแม่นางเจ็ดยักไหล่ไม่ว่ายังไงหากราชสำนักบุกเบิกข้าก็สามารถมาท่องเที่ยวเขาตูซานได้ทำไมจะต้องเอามาเป็นกิจการของตนเองให้ได้ล่ะชั่วชีวิตของข้าสามารถมีได้กี่ครั้งไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินมากมายขนาดนี้ ทั้งหยางหัวเราะพร้อมพูดขึ้นว่าเจ้าสามารถอาศัยอยู่ที่นี่ได้ตลอดไป เจ้าเป็นเสาหลักของตระกูลหยวนปกป้องพวกเขามาตลอด แต่ก็จะเป็นการทำให้พวกเขาไม่รู้จักเติบโต5-5 แม่นางเจ็ดพูดทิ้งท้ายสองคำแล้วก็เดินต่อไปข้างหน้า ดูเหมือนว่านางจะมีอำนาจเหนือการเจรจาและความร่วมมือทั้งหมดในคราวเดียวนางเป็นคนเสนอเงื่อนไขยังไงคนที่มีเงินก็อยู่เหนือกว่า ขุนนางราชสำนักในฐานะกลุ่มเปราะบางโลภเงินจำนวนมากในมือของผู้อื่น ทำได้เพียงฉีกรอยยิ้มบนใบหน้าแล้วค่อยๆพูดเขาก็ลำบากใจตอนนี้เป่ยถังค่อยๆพัฒนาขึ้นมาแล้วในมือประชาชนมีเงินแล้วแต่ประเทศชาติไม่มีเงินเป่ยถังที่มีประชาชนร่ำรวยแต่ราชสำนักยากจนเพื่อพัฒนาพื้นที่รกร้างต่อไปจะต้องอาศัยพ่อค้าแต่ละคนของเป่ยถังหล่อเลี้ยงทีละคน ตลอดทางที่เข้ามาภูเขามาด้นพูดกล่อมไปด้วยอาจเป็นเพราะสุดท้ายแม่นางเจ็ดตื้นตันในความจงรักภักดีของทังหยางที่มีให้กับประเทศจาก5ส่วนลดลงเหลือ4ส่วนทังหยางบอกว่าจะกลับไปพยายามพูดกล่อมฝ่าบาท แต่ผลกำไร6ส่วนก็ยังดีเพื่อเมืองโรตูนับว่าพยายามอย่างที่สุดแล้วเมืองโรตูยากจนถึงแม้จะมีดินมีภูเขาแต่เก็บเกี่ยวได้น้อยมากในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนื่องด้วยมีนโยบายเปิดเมืองโรตูผู้คนจำนวนมากจึงสนใจที่จะมาเพาะปลูกแต่ถ้าไม่มีโครงการพัฒนาที่ยั่งยืนท้ายแล้วก็ยังจะต้องจากไป และเมืองโรตูนอกจากจะมีเหมืองแร่แล้วก็มีเขาตูซานแห่งนี้ที่สามารถขายได้เงินมาสามารถหาเลี้ยงชีพได้โดยการดึงดูดนักท่องเที่ยวแร่เหล็กยังต้องขุดแต่ก็ยังไม่ได้ทำการเจรจาทำความร่วมมือกับแคว้นจีน ไม่สามารถขุดได้ตามความต้องการ ทำได้เพียงลงมือที่เขาตูซานก่อน ทั้งสองคนอยู่บนเขาตูซาน3วันแล้วค่อยลงเขาแน่นอนว่ายังไม่ได้เดินจนทั่วทั้งเขาตูซานแต่แม่นางเจ็ดคิดว่าได้เห็นสิ่งที่สวยงามที่สุดบนโลกนี้แล้วในใจรำลึกคิดถึงวิวทิวทัศน์มาตลอดธรรมชาติคือทิวทัศน์ที่ดีที่สุดในโลก ที่จริงต่อให้มีแค่3ส่วน นางก็ยอมแล้ว เพียงแค่อยากสร้างความลำบากใจให้กับทังหยางดูว่าเขาจะยอมถอยหรือไม่เพราะที่จริงไม่ว่าจะให้กี่ส่วนทังหยางเป็นคนตัดสินใจฝ่าบาทครองราชย์มาหลายปีนี้นางก็พอรู้นโยบายของราชสำนักรู้ว่าเวลาฝ่าบาทใช้คนจะเป็นการปล่อยมือทั้งหมดโดยเฉพาะกับทังหยางซึ่งมีความเชื่อมั่นอย่างที่สุด โชคดีที่ทังหยางยังเห็นแก่ความสัมพันธ์ที่ผ่านมายอมให้นาง1ส่วน1ส่วนนี้ถือเป็นการยอมถอยอย่างที่สุดแล้วเดิมยังคิดว่าเขาจะกลับไปไตร่ตรองหลายวันสุดท้ายกลับรับปากในทันทีทำให้นางรู้สึกดีขึ้นไม่น้อย กลับมาถึงเมืองโรตูก็ได้เซ็นสัญญาภายในคืนนั้นโดยมีเจ๋อหลานกับเหลิงจิ้งเหยียนหงเย่เป็นพยานเซ็นสัญญาลงนามภายใน15ปีสิทธิการพัฒนาเขาตูซานและสิทธิการจัดการถูกโอนไปยังแม่นางเจ็ด ผลกำไรหลังจาก15 ปีแม่นางเจ็ดราชสำนักแบ่งกัน4ส่วนกับ6ส่วน เจอหลานยิ้มมองดูสัญญาและก็ประทับลายนิ้วมือของนางลงไปนี่เป็นของขวัญชิ้นใหญ่ที่ท่านพ่อมอบให้กับนางและเป็นของขวัญชิ้นใหญ่ที่มอบให้กับเมืองโรตู นางรับไว้อย่างยินดีอยู่แล้ว เจ้าหญิงฝ่าบาทช่างรักและเอ็นดูเจ้ายิ่งนักแม่นางเจ็ดพูดขึ้นอย่างยิ้มแย้ม ใช่ข้าก็คิดเช่นนี้ป้าเจ็ดต่อไปเจ้าก็ถูกผูกไว้กับเมืองโรตูแล้วหวังว่าจะมีความสุขในความร่วมมือเจอหลานพูดกับแม่นางเจ็ดอย่างกับผู้ใหญ่ตัวน้อย คำว่าป้าทำให้แม่นางเจ็ดถอดใจยิ่งนักอายุมากแล้วจริงๆกลับยังไม่มีลูกหลาน อดไม่ได้ที่จะหันไปมองทางหยางแหว่งเห็นเขาจ้องมองนางตาละห้อยแตกต่างไปจากเดิมที่เฉยชาอย่างสิ้นเชิง นางตัดสินใจที่จะไม่เป็นคนพูดก่อนเด็ดขาด ใต้เท้าทางสายตาของเจ้าเป็นอะไรเหลิงจิ้งเหยียนถามขึ้น เหลิงจิ้งเหยียนพูดขึ้นอย่างจริงจังว่าสายตาของเจ้าจ้องมองดูหน้าอกของแม่นางเจ็ดอยู่ตลอด เจ้ากำลังคิดอะไรอยู่ แม่นางโจเอามือปิดหูเจอหลานไว้พร้อมพูดขึ้นว่าเสียมารยาทไม่ควรดูไม่ควรฟัง ดูไม่ผิด เจ้าเอาแต่จ้องไปที่คอเสื้อและทรวงอกของคนอื่น เหลิงจิ้งเหยียนพูดเสร็จอุ้มลิงแล้วก็เดินออกไปอย่างมีซ่อนเร้น พูดเสร็จแล้วก็หันตัวเดินจากไป หงเย่สะบัดแขนเสื้อพร้อมพูดขึ้นว่าใครจะไปรู้ล่ะดวงตาอยู่บนหน้าของเจ้าเจ้ามองใครมองตรงไหนพวกเราจะไปรู้ได้อย่างไร แม่นางโจก็จูงมือเจอหลานออกไปพร้อมพูดขึ้นว่าห้ามเล่นกับใต้เท้าทางเขานิสัยไม่ดี จู่ๆทั้งหยางก็ไม่รู้จะร้องไห้หรือหัวเราะดีไม้ที่ใต้เท้าเหลิงฟาดลงมานี้เขาถูกตีจนมึนงงจริงๆเขาไม่ใช่คนแบบนั้นนะหมิงอยู่ เลิงหมิงอยู่เอามือปิดหูวิ่งออกไปข้างนอกพร้อมพูดขึ้นว่าใต้เท้าทางไม่ใช่คนดี ทั้งหยางยกมือกุมขมับแม่เจ้าข้าเอ่ย เดินออกไปอย่างหดหู่สิ้นหวังกลับเห็นหูหมิงแอบหัวเราะอยู่ข้างนอกจึงอดไม่ได้ที่จะกลอกตามองบนพร้อมพูดขึ้นว่าเจ้าหัวเราะอะไร หูหมิงเดินมาพูดขึ้นว่าพ่อบุญธรรมท่านลืมแม่นางเจ็ดไม่ได้ทุกคนต่างก็รู้ ทำไมท่านถึงไม่พูดกับแม่นางเจ็ดล่ะ ทั้งอย่างพูดขึ้นอย่างโมโหว่าจะไปพูดว่าอย่างไรคนอื่นยอมพูดกับข้าไหมข้าจะไปหาที่ให้รังเกียจทำไม ท่านไม่พูด แล้วจะรู้ได้อย่างไรล่ะเจ้าสั่งสอนข้ากับหกเกอเอ๋อไม่ว่าเรื่องอะไร ก็ต้องกล้าที่จะก้าวออกมาเป็นอันดับแรกไม่ใช่หรือ เจ้าเด็กน้อยเจ้าจะไปรู้เรื่องอะไรทั้งหยางเอามือไขว้หลังแล้วเดินจากไป เคยชินกับการอยู่ด้วยกันแบบนี้แล้วก็รู้สึกไม่เลวอย่างน้อยก็ยังได้เป็นเพื่อนเขาก็พอใจแล้วยังคิดจะพัฒนาเพิ่มไปอีกขั้นแบบนั้นจะเป็นการโลภมากเกินไป ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ